ใครวะนั่นน่ะทุกคน ชาวบ้านหรือเปล่า เฮ้ย มึงจ้อ เหมือนนั่นแหละ นึกไปแล้วแหละ ทุกคน เขาเรียกผมนะเมื่อกี้ เฮ้ย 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 มึงจ้อ มึงไปเลย เออ โอ้ย ทุกคน อย่าชักกระเป๋า เฮ้ย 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 อย่าท้ามึงโจ้ ไปไหนชัว อย่าเกะเหลือเกินละ โอ้ ทุกคน เมื่อกี้มันตีแขนผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เดินเข้ามาในป่าลึกเลยนะครับพี่ FC ครับ เป็นเขตชายแดนพม่านะครับ ก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะ จะไปเยี่ยมคุณยายนะครับ ที่ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ในป่านะครับ ไม่รู้ว่ามีกันกี่คนนะครับพี่ๆ ก็นี่คือผมมาครั้งแรกนะครับ ผมมาคนเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปถึงตอนไหนนะครับ นะ ฝนเนี่ยตกปรอยๆ นะครับพี่ FC นี่เลยนะบรรยากาศนะครับผม ที่นี่เนี่ยเป็น ผมเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าไปอีกเรื่อยๆ เลยนะครับพี่ FC ครับ นี่นะ เส้นทางที่ผมต้องเดินมานะครับ นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดินตามทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปถึงตอนไหนนะครับ ก็โอเค ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าผมไป นี่นะครับทุกคน ผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่เนี่ยสวยมากเลยนะ นี่นะ รอบๆ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆ ให้ดูนะครับผม ผมเดินมาเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะ ก็คือยังไม่เจอเลยนะทุกคน ยังไม่เจอคุณยายเลยนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยอยู่กันกี่คนนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเดินตามทางนี้ไปนะครับ โห ฝนเนี่ยตกแบบปรอยๆ นะ แต่ว่าไม่แรงนะครับ ไม่รู้ว่า เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงคล้ายๆ กับเสียงนกเลย ไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงนกอะไรนะ ผมได้ยินแต่เสียงนะครับทุกคน ไป โอ้ นี่นะทางเนี่ยชันมากเลยนะครับ ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ย จะ ไปถึงตอนไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ เที่ยงแล้วนะ แต่ว่าฝนเนี่ย จะตกอย่างเดียวเลยนะครับ โหทุกคนเหนื่อยจริง ที่นี่นะอากาศเย็นมาก ดีนะไม่มีแดดอะทุกคน ถ้ามีแดดนะต้องบอกพี่เลยนะครับว่า โหร้อนแน่ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่าครับผม โอ้ทุกคน เหนื่อยมากเลยนะครับ ดูฝั่งนู้นนะพี่ๆครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะ มามืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องรีบเดินทางแล้วก็ รีบไปหาคุณยายนะครับ ไม่รู้นะว่า ผมเนี่ยจะเจอคุณยายหรือเปล่านะ โอ้ยดูทางลื่นมากเลยนะครับ โอ้ย เหนื่อยมาก เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอนั่งพักเหนื่อยก่อนนะ หิวน้ำมากคอแห้งหมดเลย เดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคนปึ๊บ นี่นะ พักกินน้ำกันก่อนนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งได้กินข้าวมานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เที่ยงจะบ่ายโมงแล้วนะผมยังไม่ได้กินอะไรเลย รู้สึกท้องเนี่ย โล่งมาก นี่นะทุกคน เป็นขนมปังนะผมซื้อของมาหลายอย่างเลยนะซื้อไปฝากกับคุณยายด้วยนะครับ กินน้ำก่อน เดี๋ยวเราหาเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ นี่นะทุกคน ซื้อมาจากบ้านนะครับ ก็เราเข้าป่าเนี่ยขยะเนี่ย เราห้ามทิ้งในป่าเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะครับผม เดี๋ยวยัดไปทิ้งที่บ้านนะเดี๋ยวยัดเข้าไปในกระเป๋าก่อน โอ้ย นี่นะทุกคน เป็นไส้หมูหยองนะครับ นะผมขอกินลงท้องก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าผมเดินมาเนี่ยเหนื่อยมาก เหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน ทุกคนครับฝนตกแล้วนะ คนนั้นเนี่ยตกปล่อยๆแล้วนะครับ นะ ชื้นมากแล้วที่นี่เนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอนั่ง กินขนมแล้วก็เติมพลังก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักแล้วก็นั่งกินของให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผมจะรีบเดินทางไปหาคุณยายที่อยู่ในป่านะครับ โอเคครับผม ไปครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยกินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องขออภัยพี่นะที่ผมเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับเนื่องจากขาผมเนี่ยเป็นแผลนะครับทุกคน โห นี่เลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลำธารด้วยนะครับ น้ำใสมากเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เจอปลาสักตัวเลยนะครับเฮ้ยมีแต่ตัวเล็กนะพี่ๆปลามันตัวเล็กนะครับผม แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ผมเจอกับ กระต๊อบนะทุกคน ไปทางไหนดีเนี่ย นี่นะครับมันมีกระต๊อบเก่า ไม่รู้ว่าใช่กระต๊อบหรือเปล่านะ โอ้โหทุกคน เป็นกระต๊อบเก่านะครับพี่ๆ เก่ามากเลยนะ ก็น่าจะถึงแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ผมเจอกระต๊อบเก่าแล้วนะครับ เก่ามากหลังคาไม่เหลืออะไรแล้วนะ โอ้ย รกมากเลยที่นี่ ไปพี่ FC เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางกันไปต่อเลยดีกว่านะครับ หนาม นี่ต้องเดินตามนี้ไปต่อนะ ไปครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ฝนเนี่ยตกแรงมาก นะครับ นี่เลยนะ มันเป็นแบบฝนละอองนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องรีบเดินทางต่อนะ ทางไหนดีเนี่ย โหทุกคนมันมีแยกนะนี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ทางนี้ดีกว่า ใครวะนั่นน่ะทุกคน ชาวบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ใครครับ มึงเจอ เหมือนนั่นแหละ นึกเก็บแล้วแหละ ทุกคน
过来，
มันเหลือคือเพ่ยนึกเก็บแล้วแหละ
哎，过来了，给没来哟？
มันก็คือเพ่ยมันเลยไม่ได้เพ่ยเรือโอ้หรือไม่เหลือเกินอ่ะ
给我回来了，我回来嘛。
ทุกคน เขาเรียกผมนะเมื่อกี้แต่ว่า
เร็วเร็ว แต่ไม่มีอ่ะ
ยอมแล้วก็ถามว่าผมหิวข้าวเปล่า
เดี๋ยวมีแล้วเร็วเร็ว อยู่ได้มีแล้วอยู่ได้
ทุกคนเขาเรียกผมนะ
ดูเลยเหรอนี่พยา
โยลู่ใส่ของแก
我带ของแกเหรอ
เออ
พยาเห็นไหมเหรอ
อย่างก็
นี่คืออะไร
อย่างก็เหลือเกินละ
เดี๋ยวแล้วอ๋อวิ่งเฉยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวแล้วเอา
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามนี้มันจมมาได้มันไหน
เฮ้ย มึงนั่นนะใครนั่นแหละ3 เมตรละ
เออเนี่ย เออเนี่ยเออเดี๋ยวว่าเดี๋ยว ยังไม่จะไว้เลย
เขาชวนผมไปกินข้าวที่บ้านนะทุกคน
ดีนะ
จะไปดีเปล่าวะเนี่ย
เบอร์สามเมตรเลย
เฮ้ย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 มึงเจอมึงไปเลย
你个门来
โอ้ยทุกคน เชิญเฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้มันตีมือผม
โอ้ยมึงเลยไปไป ไป
ทุกคน กระชากกระเป๋าเฮ้ย
คุณนะ
เฮ้ย อย่าท้ามึงโจ้ กันชัว อย่าเกะเหลือเกินละโอ้ทุกคนเมื่อกี้มันตีแขนผมนะครับ
อยู่อ่ะ อยู่อ่ะ
อีจิ๋วไว้มึงโจ้
อยู่อ่ะ อยู่อ่ะ
เปลี่ยนเท้า
อยู่อ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนเท้ามือเพียงเนอะโอ้เปลี่ยนเท้า
เท้าอยู่ละ
เออโอ้เปลี่ยนเท้า
น้องเลยอ่ะ
หยองลอยเปลี่ยนเท้า
我他有
เออ
พี่อ่ะ
เออ ทน โอ้ย มันตามมาทุกคน เฮ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงไหมไม่ ได้ยินหมาด้วย หมาที่ไหนวะหรอหรือว่าหมาของมันวะ พี่ครับ เมื่อกี้เนี่ย มันมาตีผมแล้วก็กระชากกระเป๋าผมนะครับทุกคน โห มันตีโดนแขนผมโคตรเจ็บเลย เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลอง เดินกลับไปดูนะครับว่า มันยังอยู่หรือเปล่านะ มันมีเสียงหมาชาวบ้านเนี่ย ร้องนะครับไม่รู้ว่าหมามันหรือเปล่านะครับ มันเรียกผมเนี่ยให้ไปกินข้าวนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะครับพี่ นี่นะ ไม้ที่มันโยนใส่ผมนะครับ หายไปไหนแล้ววะ ดูฝนที่พี่ๆ FC โอ้ ทุกคน อ๋อผมปวดแขนเลยอ่ะ ผมคิดว่าลุงแกจะเป็นคนดีนะ เหมือนมันต้องการเงินด้วยนะครับพี่ เดี๋ยว ผมต้องมองหาดูดีๆนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบเดินทาง ออกจากที่นี่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ากระต๊อบของคุณยายที่ผมจะไปน่ะเหลือไกลหรือเปล่านะครับผม ไปทุกคน พี่ FC ครับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้เดิน มาจากจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะครับ มากระชากกระเป๋าผมนะ แล้วก็ผมได้ยินเสียงคนเนี่ยตัดหญ้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นชาวบ้านนะ ผมน่าจะใกล้ถึงหมู่บ้านที่ผมจะมานอนกับคุณยายแล้วนะครับ มาเยี่ยมคุณยายนะครับผม ทุกคนต้องบอกพี่นะเมื่อกี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ เหมือนมันเนี่ยต้องการเงินนะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยเป็นใครนะครับพี่ FC ครับ โห ผมเดิน เข้ามาตรงหมู่บ้านแล้วนะครับ เพราะว่า รอบๆเนี่ยจะ เป็นต้นหมากนะทุกคนนะ มันเป็นต้นหมากนะ เนี่ยได้ยินเสียง ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าไหมครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรีบ เดิน ไปหาชาวบ้านกันเลยดีกว่านะครับ อยู่บนเขานู่นเลยนะทุกคน นู่น อยู่ไกลมาก ลืม นี่เราต้องข้ามน้ำมาด้วยนะครับ ไป รีบเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเขาดีกว่านะโหทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมตกใจมากเลยนะอยู่ๆเนี่ยก็เป็นใครไม่รู้นะครับ โหถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมจะ ไม่นี่แล้วนะผมจะไม่เชื่อนะครับเมื่อกี้เขาเนี่ยเรียกผมนะครับให้ ไปกินข้าวกับเขานะครับที่บ้านนะผมก็เดินไปแล้วทีนี้มันเอาไม้นะขู่ผมนะครับผม นะครับก็โอเคเดี๋ยวรีบเดินทางไปดีกว่าไม่รู้ว่าผมจะเจอใครบ้างนะครับหรือไม่อาจจะเจอผมใน EP หน้านะครับผมไปครับทุกคน